โอเคนะครับ พบกับ PLMOTOR นะครับ วันนี้รีวิวติดตั้ง Push Start นะครับ รุ่นกลางนะครับ ติดตั้งกับตัว City สองพันสิบสี่ นะครับ ดูวิธี Start กดค้างไว้ ห้า วินาที นี่รถติดทันทีนะครับ เสร็จแล้วรถสตาร์ทอยู่นะครับ รถล็อกอยู่นะครับ กันคนเข้ามาในรถนะครับ กดปลดล็อกหนึ่งที นี่เข้าใช้งานรถได้เลยนะครับ ตรงนี้ push start รถติดตรงนี้นะครับ พวงมาลัยก็ไม่ล็อกนะครับ จะทำการปลดล็อกไว้ให้ วิธีการดับเครื่องนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ค้างไว้ได้เลยของรุ่นเรา นี่ใช้งานสะดวกนะครับ หรือใครอยากสตาร์ทแบบเร็วๆ ก็เหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะครับ กด นี่นะครับ สตาร์ทได้ทันทีนะครับ เปิดแอร์ไว้แอร์ใช้งานได้เลย ตัวนี้มีฟังก์ชันหลังจากสตาร์ทแล้วรถจะล็อกให้เองนะครับ หลังจากเหยียบเบรกประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ อ่าเดี๋ยวรอดูก่อน อ่า อันนี้รถล็อกเองนะครับ ดับเครื่อง รถปลดล็อกนี่ ใช้งานสะดวกมากนะครับ สุดท้ายก็ฟังก์ชัน keyless นะครับ อันนี้เราเดินออกจากรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวรถล็อกเอง นี่ระยะประมาณ ห้าถึงหก เมตร อ่า นี่ได้ยินเสียงรถล็อกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดินเข้าหารถนะครับ รถจะปลดล็อกเลย นี่เห็นไหมครับ ปลดล็อกแล้วก็พร้อมใช้งานปุ่มสตาร์ทติดเลย นี่เปิดหน้าจอได้เลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ รีวิวติดตั้ง Push Start นะครับ รีโมทตรงรุ่น Honda นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ใครสนใจเข้ามาได้ที่หน้าร้าน PLMOTOR นครปฐมสายเจ็ดนะครับ ขอบคุณครับ